ในช่วงระยะเวลาแค่ 10 ปีเนี่ยเราเห็นผลของเงินเฟ้อชัดเจนได้มากขนาดไหน โดยผมจะเปรียบเทียบราคาของสินค้าอยู่ 3 อย่างคือ ราคาทองคำที่ตีเป็นออน ราคาค่าแรงขั้นต่ำและราคาผัดกระเพรา1จาน เริ่มจากปี 2015 ครับ ราคาทองคำ1ออนซ์เนี่ยอยู่ที่ 1,200 ดอลลาร์ ปัจจุบันนี้ครับปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 3,200 ดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเพิ่มขึ้น 166% ในขณะที่ราคาค่าแรงขั้นต่ำนะครับย้อนกลับไป 10 ปีที่แล้วปี 2015 อยู่ที่ 300 บาท ปัจจุบันนี้นะครับ 2025 เอาแบบสูงสุดเลย อยู่ที่ 400 บาท เพิ่มขึ้นแค่ 33% ถ้าเทียบกับทองคำเนี่ยก็ห่างกันหลายขุมเลยนะครับ แต่นั้นมันยังไกลตัว เราต้องมาเทียบกับราคาผัดกะเพราอาหารซึ่งคนไทยอย่างพวกเราชอบกินกัน ผัดกะเพราครับย้อนไป 10 ปีก่อนเนี่ยปี 2015 เนี่ยอยู่จานละ 25 บาท ปัจจุบันนี้นะครับปี 2025 อยู่ที่จานละ 50 บาท เพิ่มขึ้นถึง 100% นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติเราเก็บเงินเป็นเงินสดนะครับ มูลค่าในการซื้อผัดกะเพราของเราเนี่ยจะลดลงทันทีเกินครึ่ง แต่กลับกันครับถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเงินของเราเนี่ยให้กลายเป็นทองคำเราจะมีกำลังในการจับจ่าย ซื้อกะเพราซื้อข้าวผัดกะเพราเท่าเดิม ในขณะที่ยังมีเงินเหลือเก็บส่วนหนึ่งอีกกว่า 60%